ต้นไหนในนี้ใครเห็นพี่บ้าง
ครับ แต่ถ้าสมมุติเราไปเล่น คือต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้าเพื่อจะไปเล่นที่โคใช่ไหมมัน
ให้เวลาห้าวิ
มันเหนื่อย
เหนื่อย
ห้า
เออมันก็จริงเออมาพอมาพูดปุ๊บพี่ก็เออ
สี่ สามสองหนึ่งเฉลยพี่อยู่หลังกระถางต้นไม้
เออใช่พี่ก็ว่าเออใช่ พอดีแหละวันที่สิบสามมันหยุดไทยก็หยุดลาแค่ยี่สิบสามวันเดียว
วันนี้พี่จะพามาปล้นบ้านกัน
ว่าเก็บกะลา
เริ่มจากเตรียม
เก็ตเลิก
โอ้ยี่สิบ
อาวุธ
สี่ห้าโมงเย็นนะ
เอ็ดแม่
อาวุธสูตรพรีเม
โอ้ยี่สิบเอ็ดแต่ยี่สิบเอ็ดฉันยังปวดที่ไป
ี ยมนี่
มันมันเลิกงานสี่โมงแต่มันก็ออกมาห้า
ระเบิดตุ้มตอบตุ้มตอบ
ใช่ไงก็หมาย
โมงเออ
แล้วก็เอาเตียงไว้ด้วยดีกว่าเผื่อเราจะได้เข้าบ้านง่ายๆ
ถึงว่าฉันก็เอาออกมา เก็บ
แล้ว
งั้นเราไปกันเลย
ฉันว่าจะเอาเราอ่ะสามคนถ้ามันไม่เหลืออะไรมากก็
บ้านหลังเล็กบ้านหลังที่สิบหกนะคะ
มันจะมีสามฝาให้เล่นใช่ไหมแต่เป็นมิรินดาแฟนตาแต่ของเราถ้าเอาวีซ่า
เป็นร้านเลยเป็นร้านอะไรมั้ง
เราเหมือนจะได้ เล่นเล่นซิคาบัมก็อะไรอ่ะฟรีหนึ่งรอบ
อ๋อร้านเบเกอรี่
อ๋อ
เออมันจะมีสิทธิ์ต่างกันนิดนึง
ตู้เซฟมันจะอยู่ตรงนี้
แต่พวกที่ซื้อบัตรธรรมดาที่ฝาแรกสี่สามเก้า
นี่พี่บอกไว้ก่อนนะ นี่เห็นไหม
มันต่างกันห้าสิบบาทเองเนี่ย
กระโดดขึ้นมาแล้วจะเจอแล้ว
ร้อยหนึ่งประมาณร้อยหนึ่ง
บ้านนี้ไม่ล็อกประตูดี
อย่างห้าร้อยห้าสิบมันเป็นวีซ่าใช่ไหมมันจะได้เล่นคาบัมกับอะไรไม่รู้ฟรีหนึ่งรอบ
ก็ดีเหมือนกันนะ ว้า
แต่ถ้าเป็นซื้อบัตรธรรมดา
วเงินร้อนเงิน
ไม่ได้เล่นเลยแต่ว่าต้องเสีย
หนี
ส่วนต่างอย่างเช่นใครบอกมีเมืองเหอม้า
ไปนะบ้า หนีดีกว่า
มีคาบัมมีปั๊มเนี่ย
เดี๋ยวพี่รอให้ระเบิดมันมาก่อนตูนตูน
แต่พอวีซ่าปุ๊บมันจะมีให้เล่นสองอย่างรอบอย่างละรอบแค่นั้น
โอเค ลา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 
นี่ก็ไปแต่ปั่นแต่รถเจ้าคุณปู่เอาบัตรเองอะ
บ้านนี้ก็
ไปหลายรอบ
ใช่
ไม่ล็อกขอตัว
ไกลไปปั่น
พี่ก็เลยมาคิดกับใครว่าหรือจะเอาเฉพาะผู้ใหญ่อย่างพวกเราเนี่ยห้าร้อยห้าสิบขาไปแล้วเด็กน้อยซื้อแค่สี่สามเก้าพอ
ขึ้นไปปล้นนะจ๊ะ บ้านนี้เหมือนเดิมก็คือขึ้นไปข้างบน
หรือยังไง
เออฉันว่าเด็กน้อยแค่สี่สาม
ใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
เก้า
เออมันจะไม่
เฮ้ยเฮ้ย
ก็พอเพราะว่ามันเล่นไม่ได้
คุ้มเพราะไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้เล่น
เฮ้ย
ถึงมันจะซื้อวีซ่าไปครับมันก็ไม่เล่นนะมันก็ไม่เล่นจริงไหม
ใช่ เพราะว่าเขากำหนดส่วนสูง
ระเบ
เออใช่ไหมล่ะ
จ้า
ิด
เด็กน้อยเอาบัตร
เราจะซื้อให้มันแพง
อยู่ไห
ธรรมดา
ทำไม
น
เด็กน้อยเอาบัตรธรรมดาก็พอ
ก็เลยว่าเดี๋ยวให้ไพ่ช่วยเก็บฝามิรินดาโค้กแป๊บ
คุยกับบ้าน
โอ
นี่ก็ยังว่าจะไปหาสามที่ว่าจะเอาไป
้ ลาลา
สักสักสองฝาเผื่อ
ลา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 
เผื่อแอร์มันไม่เอาวีซ่าเผื่อมันเอาธรรมดาเงี้ยมัน
เนี่ยถ้ากดไปตรงเนี้ยมันจะมีท่าทางให้
เริ่มเก็บก็ได้เริ่มเก็บ
เผื่อมันไม่เล่นคาร์บัมอย่างเงี้ย
ด้วย
อืม
มันไม่เล่นที่ค่อยเล่นฟรีมีคาร์บัมกับอะไรวะสองอย่าง ที่ซื้อวีซ่ามาว่ะได้เล่นเพิ่มเพิ่มมาร้อยหนึ่งได้เล่นฟรีสองอย่างเนี่ยแค่รอบเดียวอ่ะ
ลา นี่แล้วก็มีท่านี้ด้วย
เดี๋ยวพี่ไม่อ่านก่อน เผื่อมันไม่เอามันจะแค่สี่สามเก้าเออก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้เล่นใช่ไหมล่ะ
ไปกันดีกว่า นี่แม่อะไรอุ้ยเจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน
อย่างเราเผื่ออยากเล่นคาร์บัม
นึกเนี่ยมันอยากไป
เจ้าของบ้านอุ้ย
มันบอกว่าวันเกิดลูกไม่มีอะไรให้ก็จะพาไป
มาหลบในบ้านใครวะ เฮ้ยน่ากลัว
แล้วอยากไปเหรอ
อู้ไปแล้ว
ถามมัน
บัวบัวอยากไปดรีมเวิลด์เหรอ
ช่วย
ฮะบัว ถามไม่ตอบอีก
บัวน้าภัยถาม
อยากไปอยู่
จะไปเล่นอะไรเหรอ
อืมไม่รู้
ไปดูบ้านผีสิง
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไม่เคยไปอุ้ย อู้
ลง
รู้สึกจะปล้น แต่
แล้วก็อีนี่เกิดพฤศจิพอดี
แต่เขาเปิดอันนี้เลยโอ้โห
มันเลยไปตรงตรงกลางคือเดือนตุลา
ลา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 
มันก็ถามอยู่จะใช้โปรได้ยังไงเดือนตุลาใครเกิดใครไงวะ
งั้นไปบ้านต่อไปกันสิบเก้า
อ๋อ
เด้อ
วะ
แต่เขาใช้ล่วงหน้าสองวันเลยวีซ่า
แล้วเข้ารูได้ไหม
มาถึงจองเหรอ
อุ้ย
อืม
<laughs> เจ้าของบ้านมา
ล่วงหน้าสองวัน
มันก็ต้องโทรบอก
เจ้าของบ้านชื่อจิสอันนี้ก็จิส
ไม่ได้ก็ต้องโทรถามก่อน
สิบแปดสิบเก้าเดี๋ยวค่อยโทร
เออดีดีกว่า เราต้องแอบเอาเตียงเข้าไปไว้ข้างบน
เอารถมันไปใช่ไหม
เออ
มันก็มารับเราก็บ้าน
ใช่
มีเจ้าของบ้านอยู่
กลับบ้านได้พอ
หรือไม่ทางไม่งั้นก็เอารถเราไปจอดไว้บ้านมันก็ได้
เนี่ย
มันก็มีประตูบ้านมันล็อกปิดได้
เนี่ย อย่านะ
เพราะมันจะได้ออกทางนู่นเลยไง
เออ
จะได้ไม่ต้องอ้อม
เวลากลับเองก็ได้ไม่ต้องให้มันมาส่ง
ใช่มันอย่างแบบว่ามันออกไปทางนั้นเลยเดี๋ยวจะใกล้หลานป่าช้าโชคชัยลูกวังน้ำเขียวออกไปนู่นได้ไม่ใช่เหรอ
เอาจริงไม่อยากไปได้
เมื่อกี้อยู่บนหลังคาเลย
ฮะ จริงไม่อยากไปได้
มันไปวันธรรมดา
หนึ่งสองสามไป
ถ้าไปวันเสาร์ที่คนก็เยอะเดี๋ยวไทย
ใช่วัน
จะมิง
เราต้องไป
ธรรมดา
จะมิง
วันธรรมดาเราไม่อยากไป
วันธรรมดาคน
จะมิง
วุ่นวายอ่ะ
ก็เยอะ
จะ
เพราะเด็กน้อยปิดเทอม บางโรงเรียนเขาก็ไปทัศนศึกษากันแค่นั้นแหละเออ
อะไร อ๋อไม่อยากไปวุ่นวายใครเราก็ไปวันธรรมดาก่อน ยิ่งยี่สิบสามนี่ยิ่งคนจะไปเยอะกว่านี้
หนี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 
อืม
ไอ้บ้า
ไอ้เบิร์ดไม่มาไว้มาเหี่ยวไปอยู่
นี่มันอยู่หน้าบ้าน
มันมาไหมวะ
นี่เจ้าของบ้านอยู่ไหนอ่ะ
สี่สามเก้ากระดาษมันไปอยู่นะ
ใช่เพราะว่ามันก็ตัวน้อยๆนั่งอัดกันได้อยู่
ถ้าซูมดูแล้ว
ใช่
ก็ไม่เห็นเขาอยู่บนหลังคา
ก็จะมีไพบัวบี
เออ
อีเบิลก็นั่งได้
ได้สิ
แต่ว่าต้องให้บัวนั่งที่ประตูนะไอ้สองตัวนี้เนี่ยประตูเปิดดอกแดกดอกแดกดอกแดก
มันมีล็อกดิ
เร็วหนี
ล็อกล็อกอยู่แต่ว่าล็อกได้มันก็เปิดนี่ได้
อืม
นี่อีนี่อีทุกวันนี้ก็ล็อก
ไม่ มันมีประตูไอ้อันนั้นที่เขาโพสตรงรถเก๋งอ่ะ
ฮ่าฮ่า ฮ่า
อ๋อ
สองข้างอ่ะ
ฮ่า
คือเปิดรถล็อกไม่ได้เลย
ฮ่าฮ่า
เขากันเด็กน้อย
เฮ้ อ้าวบ้านมันไฟไหม้
มันจะพูดอีกกับขามาข้างหน้ามาหาฉัน
ไม่อายไม่ได้อายการอะไรไม่ใกล้ไงโต
โหยังใหญ่กูแม่งนั่งไม่ได้แม่งนั่ง
อุ๊ย
เอารถเมล์มันกว้าง
ทับกันรถ
อุ๊ย
กว้างกว้าง
รถเปิดเปิด
ก็ให้มันนั่ง
เปิดงั้นขอไปปล้น
ให้มันแบบวันนั้นไหนให้มันนั่งลงไปอยู่ดี
อยู่ไหนวะ
ลงไปนั่งเล่นที่นั่งก็
อืม
นี่
นั่งลงไปนั่ง
ไง
อ่ะ
เฮ้ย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 
รถไฟยังนั่งได้แม่งนั่งข้างหน้า
เร็ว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  เร็วเร็ว
แม่งโหยังใหญ่อย่างนั่งนั่งตักมึงเกาะอยู่
เร็ว
ไม่เอาดอกเรียบวันนั้นใช่ไหมวันนั้นที่มันจะให้
จะตายแล้ว
มันยอก
อุ้มบอกไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้มอ่ะ
ร้อนเงิน
มุ่มมุ่มมุ่ม
ต
แม่งกระโดดูเกาะคอกูลุงโอ้โห
ม ดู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 ไปหน้าบ้านเลย
เจ็บเอวเจ็บเจ็บ หาย เคส
เน่เน่เน่
ยอก ยี่สิบสี่ยี่ห้าโลแล้วเหรอมึง
ไปบ้านหลังต่อไปกัน บ้านหลังนี้อ่ะเอ้าก็อยู่ตรงข้ามกันเออแล้วเราจะหวาดไป
ปวด วัน
บ้านนี้ล็อก
ไปไม่นุ่นมึงกี่ให้อุ้มซะละมึง
มันไม่ยอม
บ้านนี้ล็อกนี่ค่ะใช่
นี่ก็นอแม่ง บอกไม่เอาไปไม่เอาไปเอาไปเอาไปโรงเรียนจะไปเล่น ของโรงเรียนก็ยังเยอะแยะเอาของตัวเอง
เฮ้ยนี่มันบ้านอันนี้นี่
บ่มีเลยบัว
อย่าบอก อย่าบอกนะคนนี้มีผีเมียม ไหว
เนี่ยมันใส่ผ้าใบไม่ใส่ไกไม่ได้ต้องผ้าใบอย่างเดียว กางเกงขายาวด้วย
ใส่ใส่กางเกงเดใส่กับผมไม่ได้ดอกโอ้
เอาชุดไปเปลี่ยนอีก
แต่กับข้าวดีๆเบอร์ก็ ก็ ราคาก็ไม่ตกพี่ไม่รู้ว่าเท่าไร
เจ้าของบ้าน
ระหว่าง
แต่เขาว่าฉันคิดมันมีหลายอย่าง
ระหว่างทางนี่ต้องถือกระเป๋าสะพายเป้แพมเพิร์ส ชุดมัน นี่นิสัยไม่ดีขี่ไม่ค่อยอยากจะบอกต้องได้กินอย่างเดียวจนเขาแบบ
เออ
ไล่หนีเนี่ยไปไปไปข้างนอกไปเหม็นเขาแม่
เหม็นเด
แอร์นอกไฟเหม็นเขาปิดเปิดประตูกวางฉีดสเปรย์โอ้
โอ้
ย
แสดงว่าเหม็นครับ
ขี่ก็เหมือนนั่นน่ะรถไฟน่ะ
เออ
กินแอร์น่ะ
แม่งยังเหม็นแกยังว่ามันไม่ขี้ไม่ขี้ไงแม่งกินแบบโอ้ยบีขี้บีเวลาอื้ออื้อบอกด้วยเขาก็ได้พักเข้าห้องน้ำ
ไม่ มันบอกว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยเวลามันขี่นะมันจะเอาผ้าห่มปิดไม่ให้ใครได้กลิ่นเลย
โอ้
มันกลัวคันล่างตูดบอกอีโอ้ยอีบี อีนี่มันอีขี้เกียจอาบน้ำเด้อ
เนี่ย
เออมันไม่ชอบอาบน้ำ
สกปรกบี
เหมือนแม่นะขี่
บีทำไมบีสกปรกงี้ล่ะ
ขี้ก็ต้องล้างมันเหม็น
เออมันเหม็นคนอื่นบียังเหม็นเลย
ไกด์กับโอ๊กไม่ชอบเด้อ
เออสาวขี้แตกน้ำก็อาบนี่
ยายแม่ยังเทแม่งขี่อยู่บ้านสี่ประตูนี่แหละ
บีอื้อเปล่า ได้อื้ออื้อไหม
เนี่ยยายเทไหมแม่งหกสิบแล้วหรอวะ เทปะ
เออ
ถึงไหมล่ะ อ๋อสี่ประตูด้วยเปิดกระจกด้วย
เออแกเปิดกระจกทำไม
ไม่กูมองไม่เห็นข้างหน้าข้างหลัง
หรืออะไรหรือเหมือนฟิล์มจะมืดอยู่นะ
เออ
ไป
คนเฮาอย่างนี้แหละไม่ติดมือดอก
ไปเร
เขาไปด้านนี้กระท่อ็ม
ว
ทำไม
เว้ยเว้ยจะแบนแล้วจะแบนแล้วจะแบนแล้วตีแล้วบ้าง
ร้านกระท่อมเลย ท่อมเลย
อุ้ย
อาชีพนี่เด็กที่ได้มัน
ไม่ทันนะ
ถ้าเลี้ยงเด็กอย่างนี้ร่างกายรับไม่ไหว
โอ้ โห เมื่อกี้พี่เงียบไปนิดนึงนะพี่ลืม
ผอมเมื่อก่อนดูดีนะ เดี๋ยวนี้ผอม
เฮ้
เออเดี๋ยวนี้
จนตาโหลน
เออใครมันแต่งตัวสีชมพูอ่ะ
ตาขวาเรา
เหมือนขี่ยาเออเหมือนอีเอกอ่ะ
ตาเลือดตาโลหมดนะ
โอ้ถูกแบนนะ
มันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะ
ปะโรไปบ้านหลังนี้กันนะ
ยาหลวนกัน
เหมือนตัวเองไม่ได้นอนกินไม่ให้ตัวเองนอนหรือเปล่าวะหรือยังไง
ไม่ มี ดูก่อนเจ้าของบ้านอยู่ไหนไม่อยู่
ก่อน คนอยู่นะ
ทางสะดวกฉัน ฉันได้เข้าบ้านสักที
นี่ชุดที่สามแล้วเปลี่ยนกระสอบ
ให้ทุกคนกดไปที่กระถางต้นไม้นะบ้านเนี่ย
เปลืองยายมันซักทุกวัน
นี่แล้วมันจะมี
เมื่อวานนี้อุตส่าห์พาไอ้เรื่องไป
อื อ
ตอนเย็นไม่ไม่ไม่ให้ใส่เสื้อไอ้ไปเฉียบน้ำเอง
ว้า วลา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 
เอ้ยขนาด รถผมเกือบฉุนเนี่ย
แม่แม่อาบน้ำอยู่ไปพ่อ
ลา ลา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 
จะให้แม่เปิดไปเยี่ยวแม่ไม่เปิดสักทีแม่อาบน้ำไม่ยิ้มจะเราน้ำเลย
เกี่ยวเลย
อุตส่าห์ว่าจะปึ๊กกำลังจะได้แล้วว่าถอดไปฉี่
ไปบ้านหลังที่ยี่สิบสอง
คือตอนนี้ไม่ตอนเย็นเราจะไม่ให้ใส่เปิดจะใส่ตลอดอย่างเดียว เหลือเรื่องขี่อย่างเดียวถ้ามันบอกได้คือของน้ำได้เลย
ล็อกหล่อได้
เมียนเลยว่านะ
มันเคิร์ฟ
ไหนตัวจับตัวจับ
ก็ไม่ครับ
เดี๋ยว
มาให้พรคุยเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่ได้งอครับ
ให้แอนจองโต๊ะเลยสั่งมาเลย
อ้าว
ชุดสองสองชุดไหนให้พรคุยเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครั
มาไปไป
บเรียกหนูว่าไอ้จ๊า
มาให้พรคุย
เอาให้พรคุยเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง
บางนะมีคนเล่นบอกกาแฟมีคนจับจับแล้วพี่จะไงดีครับถ้าหนูอยากจะเรียนยีราฟ
เร็ว บีมา เอาให้พรคุย เอา
นี่เด็กปะ
โชคดีจ้ะ
ว่าอ้วน
วียี่สิบสี่ยี่สิบสี่อันนี้มันบ้านของที่เราเจอตอนเล็ก
ใกล้จะถึงแล้วจะสวนแล้วทำไม
ๆวะ
อยู่ไหน
ว้าย
สั่ง
อยู่ไหนวะ
สั่งเข้าไปเลยจองโต๊ะแล้วสั่งเลย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ฮะ ฮะ
โอ้ยอยู่ไหนวะ
ฮะ
เอาชุดใหญ่มาก่อน
ฮะ
โอ้ยอยู่ไหนวะ
สองชุดหนึ่ง
อยู่ไหนวะอุ้ยจำได้แล้ว
หนีดีกว่า
กินไม่กินไม่ไม่
อย่าแบนฉัน
เพิ่มก็สั่งเพิ่ม
อย่าแบนฉัน อย่าแบนฉันมันไปหน้าบ้าน
เออเป๊ปซี่กับน้ำเปล่าขวดใหญ่เลย ปิ้งรอย่างรอเลย
ฉุนจะพาฉันไปไหน
บีบี
คุณพาฉันไปไหน
ไม่ยบี
ไอ้อาดาตาเป็ด
หันมา บีหันมา
อาดาตาเป็ดอาดาตาเป็ด
บีหันมาแล้ว เฮ้ยมันเล่นเป็นมือถือ
อืม
มันอยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะเงื้อมาหามึง
หาว่ามันก็ยังอยู่ได้เลยนะ
ฮะ ฮะ เข้าไปในบ้านเลยระหว่างที่เขาเผลอนี่แหละ
ได้กี่คัน
ว้าย
บีจ่ายตังค์ให้ไพนะเด้อไพไม่ได้เอาตังค์มา
แม่พวกเก็บตกนี่มาเอาจริงเนาะเอาจนได้
โอเคเนาะ โอเคไหมบี้
อู ไปไป
บีบี
ไป ไป
จ่ายตังค์ให้ไพด้วยนะ
ไป
แต่ออฟผมยาวนี่ยิ้มหวานเนาะได้หลายตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันเก็บวันเปิดไม่ได้เนาะเก็บตกได้เออ
ได้สามตัว มหาชัยก็ยิ้มหวาน
อันนี้ได้ตั้งสิบเอ็ดตัว
มหาชัยก็ยิ้มหวานได้หลายตัวนะ แต่กันนี้เลี้ยงเขาไว้เข้ามาเขาก็มากันเยอะนะมหาชัย
มาแค่สองคัน
ไม่ไม่เขาก็ยังมา
อืม ลื
คอยอยู่
ม ยืมหน้าบ้านหนู
แต่เราสั่งซาลาเปา
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ้าบ
แม่เอาอะไรไป
กุ้งไง
ตรงหน้ามีคนเท่ๆบอกโกเกอเฟียมีในคนจ้าจ้า
กุ้งเหรอ กุ้งกับอะไร เอาใครเอาอะไรไก่
และพี่จะไงดีครับ
แม่เอา
ถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟ
ว่าจะให้เอวแค่ครึ่งโลพันหนึ่ง
เคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่
เออใช่พอแล้ว
แล้วก็ถามไม่เกี่ยวว่าไอ้เกียทำอะไร
เป็นไรทุกคน
พี่ถามมันแล้วว่านั่นมึงมึงก็ออกผลไม้นะ
นี่ เขาเรียกว่าของเท่เออ
หรือไม่มึงก็ออกกูช่วยซาลาเปาไม่มีเงินกูไม่ออกกูไม่มีตังค์นี่มึงไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงพี่ด่ามันเลยมันคือมึงอ่ะสันดาน
จอยจ้า ไม่ เอาจะไปรับเพื่อนรีเซ็ตเพื่อ
บ้านนี้มึงไม่เคยที่จะออกกับเขาอ่ะ แต่เรื่องเราเรื่อง
แล้วเจ้ากี้
มา
เบีย
แล้วเจ้ากี้เจ้าการนั่นจะนู่นจะนี่จะนั่น
กระโดด
แต่ว่าเวลาเรื่องเราเรื่องบีทำให้มึงกินได้ทำไมบ้านนี้มึงไม่ช่วยเขาออกกูขอห้าร้อยกูไม่มีกูไม่ออก
จะฟอยูยูยูอยู่ใน อยู่ในไงวะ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  มัน
สงสัย
สงสัย
อยู่นี่เหรอวะวะ
ถามมันด้วย
จะไปถามทางสงสัย
วะ วะวะวะ
ปากมันเป็นมันไปพูด
ไม่ไป
บอกว่ามัน
ไม่จะหาเพื่อน
ทำแต่เจ้ากี้เจ้าการ ประสอนปั่นจักรยานมาหา
ตูมตูมอิส
ที่ถามว่าทำอะไรสงสัยจะเห็นไว้บ้านเองทำไปน้อยแต่ว่าแค่ไก่ตัวเดียวไอ้ไก่
ลีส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 
นี่อย่างเดียว
มิสมิส
นี่แกปั่นจักรยานมาตาม
โอ้ ยเบา
โอ้ย
เบาๆเบา
สิ
เบาๆไก่นี่แกปั่นจักรยานมา
ๆเออ
พลังน้ำฉ
ถามว่าจะเอาอะไรเรียนทำอะไรซื้อไปมาให้แม่แม่บอกว่า
ี นี่หนูง่ายยักเอ
เขาแล้วก็
อไม่ปนบ้านแล้ว
หวาน ว่า แล้วป้าทำอะไรว่าอันนี้จ้างเขาใส่แกปั่นมาหาใส่จะมาชวนแม่ของ
ไม่ปนบ้านแล้วแต่ขอเปลี่ยนเสื้อก่อน
เออ
ว่าเลยที่นี่แม่บอกว่าแม่ทำขนมไปแล้วแม่
มันชุดนักเรียนเฉยเลย
แล้วว่าแม่แกบอกว่าของป้าจ้างเขาเพราะว่ามันปลูกยาก
เอ
ไหนใครโทรมา
อ สำหรับ